อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาเลาะมาชมรถไถที่บ้านเรานะฮะ นะครับ มีคันนี้คลิปนี้มีรถแนะนำเข้ามา มีรถใหม่ มีรถใหม่แนะนำนะครับผมมีประมาณ สองสามคันนะฮะกำลังเช็คสภาพอยู่ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะท่านใดสนใจรถไถฟอร์ดนะครับ รุ่นไหนก็ลองดูคลิปนี้นะฮะเผื่อมีรุ่นที่ท่านต้องการอยู่ในคลิปนี้นะครับ จะได้โทรมาคุยสอบถามรายละเอียดกับเราได้นะครับสำหรับหกหกสี่ศูนย์คันนี้นี่ติดจองนะครับรอฤกษ์ ส่งให้ลูกค้านะฮะ นะครับนี่ไปลุยมาทดสอบประสิทธิภาพมาอย่างเลอะเทอะเลยครับผมนะครับ คันนี้ลูกค้ากำแพงเพชรจองมาแล้วนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเร็วนี้ครับได้จัดส่งครับผมสำหรับหกหกหนึ่งศูนย์คันนี้นะครับ ได้เข้ามาใหม่นะฮะ รุ่นสาม อดีโตหัวฉีดเตี้ยปั๊มเฮดนะครับผม นะครับ ยังไม่มีคนจองนะครับสำหรับเจ็ดหกหนึ่งศูนย์คันนี้นี่ ลูกค้าหนองบัวลำพูจองแล้วนะครับนี่ครับผมรอเปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะครับ นะฮะเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ก็ จะส่งได้เลยครับสำหรับคันนี้นะฮะ เช็คสภาพเสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับเราเทอร์โบใหม่นะฮะ ส่วนด้านนี้เป็น ที เอส เก้าสิบ ครับ นี่นะฮะที่ช่างเรากำลัง บิวอยู่นะสับ ที เอส เก้าสิบ นี่เช็คใหม่ทั้งคันเลยนะครับผม นี่ฟิตเครื่องใหม่ นะฮะ ฟิตเครื่อง เช็คปั๊มใหม่ นะครับเปลี่ยนยาง เดี๋ยวจะ สำหรับ ที เอส เก้าสิบ คันนี้นี่เรามีคลิปนะฮะคลิปขั้นตอนการทำเครื่องการ ทำสีการ เช็คสภาพ ทุกส่วนนะฮะเรามีคลิปอยู่เดี๋ยวให้เสร็จคันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะลงคลิปไปดูนะฮะว่าเราเช็คอะไรไปบ้างนะครับ ให้ให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับคันนี้ อ่าคันนี้เป็นเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ คันนี้ได้เข้ามาใหม่นะฮะ ได้เห็นช่างป้อมแวบๆอ๋อกลมๆเงยๆอยู่ ข้างรถเจ็ดหกนี่นะฮะ ช่างป้อมทำอะไรคันนี้ ฮะ
อันนี้เช็คเยิ้มทั้งคัน ชุดคันหน้า
เยี่ยม เช็คอยู่ทั้งคันชุดคันหน้าใหม่นะฮะ
คันหน้าเช็คใหม่ทั้งหมด
เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับช่างป้อมว่าอย่างนั้น ครับ ดูสภาพเฟืองสวยนะครับคันนี้ครับ คันนี้ยังไม่มีคนจองนะฮะเพิ่งได้เข้ามาใหม่ครับผม เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ใช่ไหมเทอร์โบแท้ติดรถนี่ครับ นะฮะ นะครับผม มีเข้ามาใหม่สองสามคันนะครับสำหรับเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ ลูกค้าท่านใดต้องการรถรุ่นนี้เนี่ยนะฮะสามารถ โทรสั่งจองกับเราได้เลยนะครับผมนะฮะ เราจะเช็คสภาพให้อย่างดีครับพร้อมใช้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีได้จองแล้วนะครับผมเป็นเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เหมือนกันนะครับ เป็นงานสั่งจองจากทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ อันนี้พ่นสีตัวไว้รอทำสีฟ้านะครับ เช็คสภาพเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้อากาศครึ้มๆนะฮะก็เลยไม่ได้พ่น <coughs> นะครับ อันนี้เป็น ยาง เปลี่ยนยางใหม่หมดแล้วสี่เส้นนะครับสี่ตัวทำเสร็จแล้วครับผม นะฮะ เราทำสีชุดครอบ นะครับ อันนี้เป็นยางนะครับ ครับผม อ่าครับผมอ่าดูกันต่อนะฮะเมื่อสักครู่ เบรกรับโทรศัพท์นะฮะ อ่าเดี๋ยวแวะชมชุดครอบเทสเก้าศูนย์นะครับ อันนี้เราทำพื้นไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ ก็คาดว่าคงใช้เวลาอีกประมาณสักสิบวันเนี่ยน่าจะเสร็จสำหรับเทสเก้าศูนย์ กองใหญ่เกียร์แปดคูณสองนะฮะ เช็คใหม่ทั้งคันครับผมนี่ครับเปิดชุดเปิด นะครับแล้วก็มี หกหกหนึ่งศูนย์เกียร์แปดคูณสี่อยู่อีกหนึ่งคันนะฮะ นี่ครับคันนี้ สำหรับคันนี้เราขายอยู่ถ้าตามสภาพขายอยู่สามแสนเก้าหมื่น เก้าหมื่นบาทนะครับผม ตามสภาพนะฮะสามแสนเก้าหมื่นบาท สภาพแบบนี้ครับผมเกียร์แปดคูณสี่ครับ ทะเบียนเอกสารทะเบียนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์อีกสักแป๊บนะครับ อ่ะ อ่ะครับผม ต่อเลยนะฮะคันนี้สามแสนเก้าครับเอกสารทะเบียนนะครับผมเกียร์แปดคูณสี่ขาดตามสภาพนะฮะ ถ้าจะให้เช็คหรือทำสีก็ได้ครับผมทำให้ได้ นะฮะ อ่ะโทรศัพท์อีกแล้ว อ่าครับผมแล้วคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ อันนี้ได้รู้สึกจะได้มาจากเชียงรายครับผม แล้วก็บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ตอนนี้เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนะฮะ อ๋อตัวนี้เป็นหกหกหนึ่งศูนย์ครับ ไม่มีเทอร์โบนะฮะหกหกหนึ่งศูนย์ นะฮะ มีหกหกหนึ่งศูนย์สองคันนะครับเจ็ดหกหนึ่งศูนย์หนึ่งคันนะฮะที่ยังว่างอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรคุยโทรสอบถามรายละเอียดกับเราได้นะครับ ถ้าทำสภาพเช็คสภาพใหม่เสร็จแล้วก็จะสวยแน่นอนนะฮะ นะครับ อ๋อด้านในนี่เป็นงานจองจากลูกค้าสงขลานะฮะหกพันหกพอเดียวครับผม นี่ครับเดี๋ยวแวะพาแวะชมนะฮะ อันนี้เช็คปั๊มให้ใหม่เลยครับปั๊มเชื้อเพลิงเปลี่ยนยางทำสี รอเก็บงานอีกสัก พักหนึ่งนะฮะ นี่ครับ นะครับ ที เก้าศูนย์นะฮะช่างตาลของเรากำลังประกอบเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือคันหน้าใช่ไหมช่างตาล
ใช่ครับ
เหลือคันหน้าเหลืออะไรฝาให้
ฝาหายแล้วว่าชุดท้าย
สุดท้ายอืมนะฮะ นะครับผมช่างตาลเป็นช่างประจำอู่ของเรานะครับอีกคนหนึ่งนะฮะ ระบบคลัตช์ระบบคลัตช์ที่เช็คเรียบร้อยครับผมเครื่องเรียบร้อยนะฮะเหลือคันหน้าเหลือชุดท้ายนะครับ นะครับถ้าตระกูลหนึ่งศูนย์เสร็จแล้วก็จะสวยประมาณนี้นะฮะถ้าทำเอาไว้แล้วก็จะประมาณนี้ครับผม ถ่ายดูเป็นตัวอย่างนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรจองโทร สอบถามรายละเอียดกับเราได้เลยนะครับนี่ครับเบอร์นี้ครับผม นี่ฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามนะฮะและการรับชมนะครับ นะถ้าชอบรถไถฟอร์ดก็ โทรหาเราได้นะครับ สวัสดีครับ